เอาเลยโอ้ไหนสิไหนแล้วตัวนึงเฮ้ยจับตาเดือดรึนี่เพื่อนไหนแล้วมาน,ม,าน,ม,านมันมันมาดิเฮ้ยตกมันนี่ใช่ไหมใส่บเบ็ดเอาปลาเนาะเป็นตาฮะ <laughs> <laughs> นะนะขุดขุดเนื้อไปใส่ใส่เอาเบ็ดเนาะใส่ปลาเอาขี่กระเดือนนี่คือเนื้ยขเขาข่าขี่กระเดือน ของแสอะของป่าตะแด่ยู่บไดิป่าวะถ้าว่ากีก็เดือดอีกกรยอมเลยนี่นะมาลุ้นกันน้อว่าสิได้ปลาหรือป่าไหลมานี้มากันอยู่หาขนแก๊งมันยุมันยะทีมงานมันยุมันยะนี่ปลาใช่เอ้ยได้ปะอ้ได้แล้วเอาต็ นี่ๆทุกคนได้ปลาแล้วปลาแล้วเฮ้ยตกลงมาเอาปลาปลายังปลายังปลาใหญ่หรือปลาสีปลาใหญ่แบบปลาเออเอาเป็นเหยื่อแทบมาเลยตกได้ปลาสวใช่เอาไปมันหลุดกันเอามาสิได้หรือเปล่าเลโอ้ยโอ้เอาตกปลาตกสำหรับปลาแล้วกัน เอาเลยมาลุน no, oh, He ้อะไรโอ้ไหนซืไหนแล้วตัวนึงเฮ้ยจับตเดุดนี่พืนไหนแล้วมานมานมามานี่เฮ้ยตกแ่แกแกแกลรุรุดุดแล้วเว้ยอันตกะคันบกนะรีวิวคันเบสเนาะรีวิวคันเบสโอ้ยมารีวิวคันเบสมานี นี่คือเบสครบนายที่อ๋อรีวิวรีวิวคนใส่เบสอะไนี้มารีวิวป้าเออได้ป้าสวยเบสแต่งเบสแต่งป้ากันใหญ่เกินเออโอยขนใหญ่ใหญ่กว่านี่มามีอีกแล้วโอ้เชิดกับเบดแต่งมมันใส่ใส่สองตัวแล้วเงอนใส่ไปใส่อ๋อไม่ใส่แล้วไปใส่ไม่ต่อ นะมันมันมันไม่นี่โอ้มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้วตัวนึงใส่ปะนะจิงด่ายมึงไว้เฉยนี่น่นเอามันเอาปนินปะนินได้แล้วได้แล้วตัวนึงไปเรื่องตัวที่สองกี่ไทยเขาทำอ๋อมานแล้วตัวนึงปะนินปะนินบาใส่กันต่อใส่ต่อมันมีกำลังใจใส่แล้วมันมีกำลังใจที่ใส่แล้วได้ตัวนึง โอ้เลือดแตกไอ้ถึกเสียนปนินเสียนปนินมาเด้อมาเด้อโทษทีสามสิไหมบอเวโทษทีสามโทษทีสามฮะเออเมืองผู้มันอยู่แถวปลาผู้แหล่ปลาไหนมันก็คืออยู่แถวปลาเนาะโอ้ยได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้วคุณเ้าเพื่อนๆได้ไปแล้วคุณจับวะทันเว้ย โอ้จ oh, oh, e, ับปรันโอ้หมาเนี uh, oh. ่แล oh. oh, yeah. oh. ok ok ้วนี่นีนี่นะ่้นได้าไบ้อือโอ้ับลับเซฟลับเซฟลับนี่ขนเตะสาตัวแล้วสามตัวแลวตัวที่สองาสามเดาเบ็ดตัวนโอ้เบ็ดตัวนี้บอตัวที่สองสองตัวเบ็ดตัวที่สองเบ็ดแต่งจับประันเื่อไปตอนดึงขึ้นเลย เอ๊ะว้าแล้วเมื่อคืนเลยมีการอำไม่เนาะเออเดี๋ยวมานี้มันนี้มวันนี้ปะอะไรเอาปะในกูจะจับลงน้องนู้ถึงมวยไงกะได้ยุสมนี้สามนิ้วเนาะสามนิ้วซอนิ้ว โอ้ได่แลเดอยวมีทีมงานของเขามาอยู่ก็หาคนไปเหยียดตากันก่อนอุ้ยตัวสั่นตอนนี้บางแล้วไปไปชิกันต่อได้อีกแล้วโอ้ยมาอีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วตัวเดื้อหายเ้ยเอากล่องนี้แหละได่ตลอดเว้ยโอ้ได่อีกแล้วได้อีกแล้วเพื่อนใส่ไปโซมโอ้ตัวใหญ่กว่าเก่าเว้ย นี่เอาู้ยเอาไม้บ่คืนนะขยักเลยนี่นะได้แล้วนี่เอาอันนี้มาหนินี่เอามาไปปาลุดได้แล้วอูย่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลรถนานู้น้าวะได้แล้วอูมันเติร์ไปเบ็ดใหม่ตอนนี้เว้ยเบ็ดแตงเบ็ดแต่งจะแตงโตที่สามแล้วสามโตของเบ็ดลังนี้เว้ย เฮ้ยพวกกินเกมเว้ยไปหาคุดขิกเดือนนะมาจะอะไรเอาเบ็ดเลยเออบักมึงหน่อเบ็ดฮะบักเบ็ดก็เพื่อโอเคนี่ไหลแล้วโอหไงกูเก่าเว้ยตัวนี้เว้ยตัวนี้ได้สามนิ้วสี่นิ้วโอ้บรรยากาศการชิวๆแถมไหนปลาหนำขดมันโอ้โหไม่นานมันเลยวันนี้จันรับมันนี่มาใส่ เนีก็คือขีดเดียหะพี่ละบอี้พี่ละบอมันตองนะคือมาเม่เดี๋ยวไปใส่กันมาดูพื่อนก็ใส่แม่ไปแล้วบกงรากมับรรยากาศโคตรชิว Ui, đẹp ở đâu. Đâu mua hết đây ra tôi đi mua hết đây ra tôi đi. Đây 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 đi. À đứng cứ đứng cứ. Đứng. lút đứt đứt. Ôi đây rồi. Phải anh ơi. Phải lấy, phải lấy. Bắt săn mày. Đi bắt săn, bắt săn cá càng. Cá càng nữa. Ừ. Mán mán mán.

ป้าตอดจนเบิดจจนฮักเลยเนี่ยโค้ชหัวหมอตองเลย